สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กับ TOYOTA REVO นะครับ REVO รถวัยรุ่นทำกิน คอกพร้อม ปี 2017 นะครับ TOYOTA REVO คอกพร้อมปี 2017 269,000 บาท ลูกค้าก็จะผ่อนตกเดือนละ 5,000 ถ้าเอา 7 ปีใช่ปะ7 ปีจริงๆก็ ผ่อนเดือนละ 250,000 250,000 ผ่อน 5,000 ผ่อน 5,000 6 ปี 5,000 6 ปี 5,000 6 ปี 260,000 ก็ 5,400 5,500 บาท 6 ปี ภาษี 1,000 บาทเฮ้ยภาษีไม่ถูกจังอ่ะ 1,500 บาทเอง เครื่องดีเซล 2,400 ซีซีนะครับเครื่อง 2.4 เทอร์โบนะครับภายในก็เป็นเบาะหนัง standard นะครับ แต่บางคนไม่รู้นะครับรถรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ย TOYOTA REVO อีซูหรืออะไรเงี้ยแอร์แบ็กนี่โหมหาศาลเลยนะ แอร์แบ็ก คันนี้น่าจะแอร์แบ็ก3ใบเนาะ1 2ใต้คนขับ แอร์แบ็ก3ใบ แอร์แบ็ก3แอร์แบ็ก3ใบนะครับ แอร์แบ็ก3ใบผ่อน 5,500 บาท 6 ปี แต่ถ้า 7 ปีลูกค้าจะผ่อนแค่ผมว่า 4,900 ถ้า 7 ปีนะ 4,900 เครดิตดีนะ คันนี้คันหน้าเดิมๆคันหน้าเดิมๆ คันหน้าเดิมมาก คันหน้าเดิมมากบ่งบอกว่ารถไม่มีชน นะครับ รถไม่มีชนแน่นอนคันหน้าเดิมมาก เพจเดิมไม่เคยเปลี่ยนซุ้มเดิม ไม่เคยเปลี่ยน แต่นี่ไม่เดิมคือฝากระโปรงเราก็ตรงไปตรงมานะฮะเพราะเราไม่ซีเรียสเพราะเราขายถูก ผ่อน 5,000 อย่างเงี้ย7 ปีอ่ะ ลูกค้าผ่อน 4,900 5,000 7 ปีฝาโปรงจิ้มมานะฮะน็อตขยับนะครับ น็อตขยับน็อตเปลี่ยนมานะครับฝาโปรงจิ้มมาก็จิ้มไม่ถึงคันหน้า ถือว่าไม่เสียหายจิ้มไม่ถึงคันหน้าไม่ถึง ซับในไม่เสียหายครับไม่เสียหาย ไม่เสียหายลืมสตาร์ทได้ฟังเสียงเครื่อง ฟังเสียงเครื่องหน่อย โอ้ยต้องเหยียบคลัตช์อีก รถใหม่ๆต้องเหยียบคลัตช์นะฮะบางคนแบบเอ้ยรถเป็นอะไรเสียวะไม่ได้เหยียบคลัตช์นะคันนี้ไมล์ 190,000นะครับ อันนี้ไมล์ 190,000 199,000 บาทไม่ใช่ ไมล์ 199,000 กระจกเป็นกระจกมือหมุนนะครับ เครื่องก็นิ่งๆ iPhone ก็จะชัดหน่อยนะฮะ iPhone ก็จะชัดหน่อยเครื่องจะนิ่งๆนะเครื่องสตาร์ทอยู่นะครับเครื่องก็จะนิ่งๆสตาร์ทอยู่นะครับเครื่องสตาร์ทอยู่ เครื่องสตาร์ทอยู่ ABS นะครับ Airbag ABS ผ่อน 4,900 แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกอ่ะผ่อน 4,900 ก็ได้ 5,000 ก็ได้ 5,500 ก็ได้จะเลือกว่า 6 ปีหรือ 7 ปีได้หมดนะฮะภายในก็พวงมาลัยเท่ๆพวงมาลัยเดิมๆดีสุดนะผมเห็นส่วนใหญ่ไปเปลี่ยนพวงมาลัยแต่งผมว่าพวงมาลัยเดิมนี่ดีดูดีสุดแล้วนะ เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง เบาะหนังไปดูรอบๆคันกัน ไปดูรอบๆคันกัน นะฮะไปดูรอบๆคันกัน ก็ผ่อนไม่แพงนะครับ 4,900 7 ปี แต่ถ้า 6 ปีก็ ถ้า 7 ปีก็ประมาณ 4,900 7 ปีผ่อน 4,900 ถ้า 6 ปีก็อยู่ประมาณ 5,500 ประมาณเนี้ยนะครับ 5,500 เมื่อกี้ผมแอบไปดูยางอะไรยังไม่ลงเลย เห็นยางอะไรป่ะ ยางอะไรนี่เดิมๆ คัสซีไม่มีผุแน่นอนฮะดูให้แล้ว คัสซีเก่าคัสซีเก่าเดิม คัสซีเก่าเดิมแน่นอนยางอะไรยังไม่ลงพื้นเลยแสดงว่าคันนี้ขับดี ขับดีนะเม็ดอาร์คมๆนะฮะ เม็ดอาร์กระบะนะฮะคมๆ มีทำสีมาครับมีทำสีมาบ้าง มีโครงมีคอกให้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มโอ้ยจัดไฟแนนซ์ได้เกินตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 350,000 ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 350,000 นะ เราขายแค่ 269,000 บาทพอเอาไว เอาไวเอาเร็ว เอาไวเอาเร็วนะฮะ ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะครับไม่ได้ติดแบ็คลิสต์ผมทำไม่ได้จริงๆไม่มีความสามารถลองทำและดาวเยอะ ทำไปปุ๊บลูกค้าต้องดาว 70,000 ไม่มีดาวเอาหาลูกค้าใหม่อีกเสียเวลาไปวันหนึ่งนะฮะชีวิตทุกวันนี้ต้องไวราคานี่ต้องไม่อย่าแพงต้องถูกส่วนอย่างคันส้มนู้นนั่นราคาเดียวกันกับคันส้มเลยปี 18 อันนี้ปี 17 REVO เดี๋ยวจะไปจอดคู่กันเป็นเพื่อนกันยังไงฝากกันไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คันไหนที่ไม่ชอบคันนี้ก็เอาคันหน้าคันนี้หากินได้เลย 4,900 4,900 บาทนะครับหากินได้เลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณชาว TikTok ขอบคุณชาวโซเชียลทั้งหลายนะฮะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะว่าเป็นผลประโยชน์กับลูกค้าทั้งนั้น